คาเมนไรเดอร์ซิกตืดตืดตืดช่อไอ้มดแดง วี หนึ่งเฮชิน เชิญพบกับ Thetonhero กับวันนี้ครับท่านผู้ชม Shin Kamen Rider Bucket Popcorn และ Shin Ultraman Bucket Popcorn งานจากเมเจอร์มารีวิวกันครับ ของดีของเมเจอร์อีกแล้วไปรับชมในช่อง Thetonhero กันเลย สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมวันนี้พี่ต้นจะพามาพบกับ Shin Kamen Rider วี หนึ่ง นะท่านผู้ชมเน่เน่เป็น bucket ป๊อปคอร์นนะครับผมแล้วก็เป็น Shin Ultraman ที่เข้าฉายเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า เราแบบถ่ายกล้องหน้ากันแบบนี้ฟินๆกันไปเลยนะครับ คือตัวภาพยนตร์เนี่ยพี่ต้นต้องบอกก่อนเลยว่า คือออกมาคือดีมากแต่อาจจะแบบว่าใครที่เป็นสายอุลตร้าแมนนะครับหรืออัลตร้าแมนเนี่ยบางทีจะมองว่าเฮ้ยมันมันมีความที่แบบไม่เหมือนกันอะแต่เอาจริงๆนะพี่ต้นรู้สึกว่ามันมีความแบบ unique ไปในตัวเลยท่านผู้ชม และที่สำคัญเลยคือจุดเริ่มต้นของอุลตร้าแมนคือต่างกันมาก ถ้าถ้าท่านผู้ชมจำได้นะครับอุลตร้าแมนตัวที่หนึ่งเนี่ยที่เขาในในการ์ตูนนะครับในการ์ตูนเนี่ยเขาจะแบบเหมือนกับประสบอุบัติเหตุใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยคือเหมือนกับเอ่อของไอพลังอุลตร้าแมนเนี่ยมันหล่นลงมานะครับแล้วผู้แล้วพระเอกเนี่ยไปช่วยไปช่วยคนคนหนึ่งแล้วโดนประสบอุบัติเหตุนะครับอยู่ในป่านะครับแล้วก็มีอุลตร้าแมนเนี่ยเข้ามาอยู่ในร่างท่านผู้ชมนะครับเพื่อที่แบบว่าจะต้องแบบรักษาชีวิตของผู้ชายคนนี้ แล้วก็มอบพลังพิเศษให้ผู้ชายคนนี้กลายเป็นผู้พิทักษ์โลกว้าตึงตึงตึงตอนนี้ล่าสุดอุลตร้าแมนท่านผู้ชม ก็ยังฉายอยู่ในโรงภาพยนตร์นะครับ แต่จำกัดลงนะครับน้อยลงนี่อุลตร้าแมนนี่ สวยนะครับ เป็น bucket ป๊อปคอร์นในลักษณะที่เป็นเอ่อเขาเรียก bust นะ เป็นเอ่อ statue ได้เลยนะ แบบตั้งแบบหนึ่งต่อหนึ่งแบบที่เป็นแบบลักษณะที่แบบมันเป็นทรงที่แบบโชว์ท่านผู้ชมเนาะเป็น statue ได้ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็คือตัวนี้นี่นะครับ Shin Kamen Rider นะครับ วี หนึ่ง นะครับผม ซึ่งถ้าใครได้ดูและติดตามนะ จะได้ทราบข่าวว่าฮอนโทฮอนโกทาเคชิเนี่ยเขามีลูกผู้ชายนะครับ แล้วฮอนโททาเคชิเองเนี่ยที่เขามีลูกผู้ชายเนี่ยก็คือจริงๆแล้วเนี่ยชื่อจริงเขาพี่ต้นจำไม่ได้นะใครจำได้ช่วยบอกพี่ต้นหน่อยนะเขาเอาลูกมาเล่นเป็น วี หนึ่ง ในเวอร์ชั่นใหม่นะผู้ชม คือพี่ต้นชอบมากคือด้วยชุดและด้วย character คือเจ๋งมากๆท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวพี่ต้นแกะไปด้วยเมาส์ไปด้วยแล้วกัน แล้วก็ล่าสุดพี่ต้นเพิ่งทราบข่าวมาว่ามี Kamen Rider Black Sun ดูแบบดูแบบเป็นแนวแบบออกออกแนวแบบ dark dark หน่อยนะผู้ชมลองไป search ดูนะ Black Sun Black Sun นะฮะ Black Sun ไม่ใช่ Black Label นะทุยนะครับท่านผู้ชมอุ้ยพูดอะไรออกไป นี่นี่นี่พี่ต้นแกะให้ดู ไอตัวนี้คือสวยเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น Kamen Rider แต่มันมีความเซ็งนิดนึงของ Kamen Rider คืออะไรรู้ป่ะเนี่ยมันสีมันจะไม่ค่อยแบบเออมันจะไม่ค่อยเนียนนะ แล้วก็เขาเนี่ยตอนแรกที่พี่ต้นสั่ง Grab มา พี่ต้นสั่ง Grab มาส่งที่บริษัทพี่ต้นก็คือบริษัทสอขอนแก่นเนี่ย แล้วพี่ต้นก็ลงไปเอาท่านผู้ชมนี่พูดเลยนะครับ ว่าขอใช้เวลางานสัก ห้า นาทีลงไปเอาตัว Kamen Rider ตัวนี้มานะครับ โคตรฟินนะครับ พอแกะออกมาตอนแรก เฮ้ยเขาแม่งหาย โหงงมากเลยก็เลยแบบว่าเฮ้ยเอาไงดีวะ ก็เลยไปนะครับ ไปดูข้างหลังท่านผู้ชม ข้างหลังมันเปิดยากพอสมควรนะ เราต้องพยายามแบบเหมือนกับค่อยๆบีบมันนิดนึงนะครับ แล้วก็กดเนี่ยมันจะออกมาอย่างนี้นะครับ พี่ต้นก็ไปเจอเขามันอยู่อย่างนี้นี่นะครับ เป็นอาเขาไอ้มดแดงนะครับผมไม่ใช่เขารักกันนะครับ หรือเขาไม่รู้เป็นใครอู้มุกมาตลอดยิงให้มันได้ตลอดนะครับพี่ต้นครับ เดี๋ยวเรามารีวิวกันให้เห็นชัดๆ แต่ตอนนี้เดี๋ยวลองประกอบให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับเขาแปะเทปมาเยอะมากพี่ต้นว่าแม่งโคตรเปลืองเลยนะถ้าพี่ต้นเป็นนัก improvement ก็จะลดเทปลง แล้วก็อาจจะเป็นแบบซิปล็อกไปเลยถุงแบบนี้เป็นซิปล็อกไปเลยง่ายๆนะครับ มันก็มีไซส์ใหญ่ๆอยู่นะ มันก็ลดต้นทุนได้นะครับ bubble เองมันอาจจะมองว่าอาจจะไม่แพงนะ แต่พอเราเอาเทปมาแปะเนี่ย มันแพงพอสมควรนะท่านผู้ชมนะ โอเค นี่เขามันก็ค่อนข้างสวยนะ เดี๋ยวพี่ต้นฉีกก่อนไม่รู้จะหักหรือเปล่านะครับนี่คือเอาจริงนะท่านผู้ชมครับ พี่ต้นเองก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำยังไงดีวะ กลัวเขาแม่งหักนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าเขามันจะเป็นยังไงนะครับ อุ้ยนะครับ นี่เดี๋ยวพี่ต้นใส่ให้ดูนะครับ ก็เขาไม่ได้บอกนะว่าข้างไหนแต่เขามีเดือยล็อก เดือยล็อกจะเป็นประมาณนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมนี่จะเป็นเดือยล็อกนะครับ เดือยล็อกแบบนี้นี่นะครับ เดี๋ยวเราใส่เข้าไปสักข้างหนึ่งก่อนละกันเนาะ มันน่าจะมีบอกเนาะจริงๆมันน่าทำเขาเรียกโปกายโยเกะนะท่านผู้ชมเนาะโปกายโยเกะก็ภาษาง่ายๆที่พี่ต้นเคยแนะนำท่านผู้ชมนะครับเขาเรียกว่าอุปกรณ์กันโง่นะท่านผู้ชมนะใครที่ ใครที่อยากเรียนในเชิงของวิศวกรรมเนี่ยมันก็จะมีโปกายโยเกะคาราคุลินะครับผมนะท่านผู้ชมก็ลองไปศึกษาดูได้นะครับ ในหน้าอินเทอร์เน็ตก็มีเยอะแยะเลยนะครับโอ้โหไออันนี้แม่งใส่ไม่เข้าท่านผู้ชม มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรในรูของคาเมนไรดาตัวนี้มันใส่ไม่เข้า เฮ้ยมันใส่ไม่เข้าอ่ะท่านผู้ชม อ่ะเข้าแล้วนี่สวยไหมโคตรสวยแต่ต้องระวังนะพี่ต้นว่าแม่งหักง่ายมากนะครับ เดี๋ยวพี่ต้นจะพาไปรับชมแบบเห็นชัดๆกันเลยดีกว่านะไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันสวยขนาดไหน สวยใช้ได้นะท่านผู้ชมเห็นไหม Kamen Rider นี่เห็นไหมนี่ครับคือให้ดูใกล้ๆก่อนอะให้ดูนะครับเนี่ยมันเป็นงานจาก Bucket Popcorn นะครับของ Major Cineplex พี่ต้นต้องบอกเลยว่า Major นับวันนี่คือแบบเจ๋งมากแล้วต้องแบบคารวะทีมของเซลล์แล้วก็ Purchasing หรือส่วนจัดซื้อที่แบบ พี่ต้นว่าเขาไปดิวมาได้อะเดี๋ยวพี่ต้นให้ดูของบริษัทก่อนนะมันมาจากไหนนี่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 มันมาจากไหนดูนะครับ บริษัทที่จัดจำหน่ายนะครับนี่เห็นไหม เห็นไหมโคตรเจ๋งนะท่านผู้ชม คือเขาไปดิวมาได้พี่ต้นว่าแบบเก่งมากอ่ะ โอ้มีแต่ฝุ่นนะครับนี่แล้วก็จะเขียนว่า ห้าสิบ ปี Kamen Rider นะครับ นี่เป็น Alright Alternative Research นะครับผมนี่เห็นไหม นี่นี่มาจากบริษัท Deck นะ Ryzen by Dream Express นะครับผม นี่นะครับผลิตและจัดจำหน่ายโดย Ishimori นะครับ Production นี่แล้วก็ Toei Company ก็คือบริษัทหนังเนาะนี่แล้วก็เห็นไหมครับ มันจะมีลายเส้นที่พี่ต้นว่ามันยังไม่ค่อยเนียนนักเท่าไหร่เนี่ยอย่างเช่นอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยนะลายเส้นมันจะไม่ค่อยเนียนนะครับ แต่ถ้าใครสนใจก็ลองไปทำสีได้กับน้องแบงค์นะ น้องแบงค์นะครับผมน้องแบงค์สิทธิชัยนะครับผมก็เป็นเออเขาเรียกว่าเป็นผู้คร่ำหวอดในวงการของการทำสีเลย หรือเราเรียกกันง่ายๆว่า Easy Repaint นะครับท่านผู้ชมนี่แล้วก็ผ้าคลุมนะ แล้วก็ตัว bucket ป๊อปคอร์นพี่ต้นว่าน่าจะอยู่ในลักษณะประมาณสัก ยี่สิบ ออนซ์นะครับผม ยี่สิบ ออนซ์ได้ เพราะว่าด้านหลังเนี่ย คือมันก็ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่นะ แต่หัวคือข้างในมันก็เก็บ bucket ป๊อปคอร์นได้นะท่านผู้ชม แล้วก็ข้างในก็กว้างอยู่แต่พี่ต้นไม่แนะนำนะ หลังๆเมเจอร์คือดีมากนะครับ เวลาที่เราจะกินอะไรก็ตามหรือซื้อแบบเนี้ย ถ้าเราซื้อแบบออนไลน์เขาจะใส่ถุงป๊อปคอร์นมาให้คือพี่ต้นชอบมากในการซื้อซื้อแบบออนไลน์มากกว่า เพราะว่าเราแม่งสายเก็บท่านผู้ชมนะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งที่เป็นอุลตร้าแมนนะครับชินอุลตร้าแมนมันจะแปลกๆหน่อยเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเขาเป็นเหมือนเอเลี่ยนท่านผู้ชมนะครับ เป็นเหมือนเอเลี่ยนจากดาวอุลตร้านะครับท่านผู้ชมนี่ แล้วก็ความสวยงามนะพี่ต้นว่าอุลตร้าแมนดูเนียนกว่าเยอะ แล้วเขาก็การันตีไว้ว่าอุลตร้าแมนตรงเนี้ยแม่งแบบว่าเป็นไฟแบบเขาเรียก glow in the dark นะครับผม และที่สำคัญตรงหน้าอกเขาไม่มีพลังอุลตร้า เฮ้ย Amazing มาก นี่เป็นเวอร์ชันชินอุลตร้าแมนที่เจ๋งมาก คือเอาง่ายๆท่านผู้ชมเขาจะเปิดจักรวาลกันนะครับท่านผู้ชม จักรวาลชินนะครับ จักรวาลชินนะครับ ชินก็คือจักรวาลพวกที่มันจะมีชินอีวาจิเรียนนะครับ แล้วก็โอ้โหหลายชินเลยนะครับ ยกเว้นชินชานะท่านผู้ชมนะ ถ้าชินชาก็แย่เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดชินกันไปแล้วก็อย่าลืมรักพี่ต้นเสมอนะครับท่านผู้ชม นี่ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะ เออ งานนี้คืองานดีนะครับ งานดีบีบคอแม่งเลยบีบเลย เอออย่างนี้นะครับ คือพี่ต้นถามว่าถ้าถ้าตัวนี้เนี่ยถ้าพี่ต้นมองนะครับว่าตัวเนี้ยป๊อปคอร์นมันน่าจะใส่ได้น้อยกว่า เห็นปะแต่เวลาการเปิดคือมันเปิดได้ดีกว่านะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าบริษัทอะไรผลิตนะครับ แล้วจัดจำหน่าย ไม่มี เฮ้ยพี่ต้นว่าน่าจะทำขึ้นมาเองนะเนี่ยไม่มีบริษัทจัดจำหน่ายอ๋อนี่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 แน่อันนี้เขาอันเนี้ยคือมันเป็นอะไรที่แบบเจ๋งมากท่านผู้ชม คือไอ้ plate แบบเนี้ยนะครับ เวลาเขาซื้อมาหรือว่าเมเจอร์ได้ลิขสิทธิ์เนี่ยไอ้ plate เนี่ยเขาจะไม่ได้ขาย คือง่ายๆท่านผู้ชมเวลาเขาทำงาน injection หรือว่างานซื้อขายเขาเรียกว่าการเขาเรียกว่าการ buy นะครับแล้วอีกฝั่งหนึ่งคือ seller เนาะเวลาเราซื้อขายกันเนี่ยตามหลักของอุตสาหกรรมการผลิตต่างๆเนี่ยมันจะมีส่วนที่เราซื้อแล้วเราก็อยากใส่ลิขสิทธิ์หรือ copyright นะครับบางส่วนอย่างเงี้ยเห็นไหมที่มันจะเป็นพวก น็อต หรือ bolt เนี่ยเขาจะไม่สามารถที่จะเอาพวกที่เป็น copyright เข้ามาใส่ได้ เพราะฉะนั้นไอ้พวกตรงเนี้ยมันก็จะสามารถใส่ copyright ได้ ความต่างเอ้ยพี่ต้นทำไมเมื่อกี้มันต่างจังเลยครับทำไมมันอยู่ข้างล่างท่านผู้ชมครับข้างล่างเห็นไหมมันเป็น plate เห็นไหมที่มันไม่ได้ต่อกันท่านผู้ชมเห็นเปล่านี่เพราะฉะนั้นตรงนี้เมเจอร์ก็สามารถที่จะเอาตรงนี้ใส่ได้ถามว่าทำไมเมเจอร์ไม่เอาไปใส่ข้างหลังตรงนี้อ้าวถามท่านผู้ชมถามเหมือนผมในใจเลยเพราะว่าถ้าใส่อันนี้เป็นลายสีดำกับเขียวมันจะต่างกับสีแดงอย่างเห็นได้ชัดสีแดงแทบจะมองไม่เห็นเห็นไหมท่านผู้ชม เนาะเพราะฉะนั้นพี่ต้นเลยคิดว่าการที่เขาใส่อย่างเงี้ยที่ใต้พื้นมันก็เป็นอีกเอกลักษณ์หนึ่งนะครับผมนะโอเค นะครับดูหูก็สวยนะหูสวยมากนะครับ นี่พี่ต้นว่าชินอุลตร้าแมนเวอร์ชันนี้มันจะคล้ายๆอุลตร้าแมนที่เป็นเวอร์ชันของแอนิเมะที่ปากมันอ้าได้นะผู้ชมเคยดูป่ะแล้วก็ที่มันออกมาในเวอร์ชันที่เป็นการ์ตูนด้วยมันจะไม่ใช่เวอร์ชันของ Netflix นะนะท่านผู้ชมแต่ตัวนี้พี่ต้นชอบมากจริงจริงๆก็อยากสะสม Action Figure ของ เอส เอฟ Figuarts เหมือนกันเนาะแต่รู้สึกว่ามันมันให้ของมาน้อยไปนิดนึงท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราลองมาดูตั้งพร้อมๆคู่ๆกันสักหน่อยนะครับว่ามันจะ cool ขนาดไหนแล้วแล้วเรามา ramp up กันสักหน่อยว่าถ้าพี่ต้นจะหาหรือท่านผู้ชมจะหาเนี่ยไปหาที่ไหนได้บ้างตอนนี้มันหมดหรือยังไปครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับนี่เก็บภาพบรรยากาศนิดนึงครับนี่ตึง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 ชินอุลตร้าแมนตึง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 นี่นี่เป็นเฮจิน คาเมนไรเดอร์ตึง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 สวยมากสวยมากท่านผู้ชม ใครคิดว่ามันสวยมากยกมือหน่อยครับลองบอกหน่อยนะครับมันสวยขนาดไหนเย้ไป ramp up กันครับ หอมปากหอมคอหอมเจียวหอมแก้มจุบปากจุบคอกันไปเลยท่านผู้ชมฟินจริงๆนะครับเน่ เน่นี่ครับ จาก Major Cineplex ท่านผู้ชมและพี่ต้น มีลังประมาณ สิบสาม สิบสี่ ลังเป็น bucket ป๊อปคอร์นของ Major Cineplex เพราะฉะนั้นครับ Major Cineplex ได้ยินแล้วใช่ไหมครับพี่ต้น Thetonhero รีวิวแต่ของ Major นะครับอยากให้พี่ต้นรีวิวอะไรก็ลองมอบผลิตภัณฑ์หรือส่งผลิตภัณฑ์ดีๆมาลองให้พี่ต้นรีวิวให้กับแฟนคลับได้รับชมและก็ลองส่งคูปองหรือว่า voucher ที่แบบว่าท่านผู้ชมจะไปซื้อไปหากันได้มาให้พี่ต้นลองรีวิวกันก็ได้นะแต่คราวนี้เดี๋ยวเราลองมา ramp up กันนิดนึงเฮ้ยทำยังไงดีเราจะไปหาได้ที่ไหนตอนนี้มันมีขายไหมตามหน้าห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับผมหรือว่าตามโรงหนังต่างๆนะครับเดี๋ยวพี่ต้นจะแบ่งออกเป็นสี่ category นะท่านผู้ชมนะครับ category ที่หนึ่งเลยเดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตเอาน้องแมวลงก่อนนี่ใครอยากรับชมคลิปนี้ก็บอกเลยอันนี้ได้มาจากที่ที่หนึ่งนะครับที่เป็นห้างน้องเพนกวินสีฟ้าแล้วก็จะร้องเพลงดอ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 งใครตอบได้มั่งดองอะไรดองดองดองดิ่งไม่ใช่นะครับผมอ่ะสี่ category ก็คือนะหนึ่ง นะครับ ความ cool cool ฟินฟินนะครับ category ที่ หนึ่ง Texture Detail สอง Articulation by Ergonomic Engineering สาม Function และ Appearance และการลงสีสี สี สี สีเราจะไปตามหาได้ที่ไหนกันบ้างนะครับ แล้วก็ความคุ้มค่านะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม category ที่ หนึ่ง กันเลย หลายๆคนบอกว่า texture detail เนี่ย ถ้าเราเทียบ สอง ตัวแบบนี้ ท่านผู้ชมคิดว่าตัวไหนสวยกว่ากัน นี่ Ultraman หรือ Ultraman Shin Ultraman นี่ดูชินอุลตร้าแมนเดี๋ยวถือดีๆก่อนเหมือนบีบคอเขาเลย นี่ท่านผู้ชมชินอุลตร้าแมนนะ ว้าวเห็นไหมตัวนี้ใครว่าสวยกดหนึ่งหน่อย หรือใครคิดว่าเป็นเน่คาเมนไรเดอร์เน่ชินคาเมนไรเดอร์ใครคิดว่าเป็นชินคาเมนไรเดอร์กด สอง นะครับผมสำหรับพี่ต้นนะ ถ้าในมุมของ Texture Detail พี่ต้นยกให้คาเมนไรเดอร์นะครับ เพราะว่าอะไรท่านผู้ชม เดี๋ยวพี่ต้นจะพาไปชมตรงนี้ นี่คาเมนไรเดอร์เดี๋ยวขออนุญาตกดโฟกัสนิดนึงนะครับ โอ้โห สำเนียงดีจริงๆแน่ ถ้าเป็นคาเมนไรเดอร์เห็นไหม ตรงนี้เนี่ย ตรงร่องตรงนี้ไม่ใช่ขอบตาดำท่านผู้ชม อย่าตกใจไปนี่ พอวัดกันแล้ว นี่ หน้าเท่าคาเมนไรเดอร์เลย โอ้คาเมนไรเดอร์ซิกเน่เห็นไหมจะเห็นได้ว่าตรงขอบตาเขาจะมีลายท่านผู้ชมเห็นป่ะเห็นลายตรงนี้ไหมนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นปากแล้วก็จะเป็นคล้ายๆมดนะครับผม แล้วก็จะมีซิปนะครับ ตรงนี้แล้วก็มีลายผ้านะครับ และที่สำคัญเลยข้างหลังก็จะเป็นลายผ้าพันคอนะครับนี่แล้วก็ผ้าพันคอตรงนี้ พี่ต้นว่า texture detail ตัวเนี้ยสวยมากๆนะครับ ท่านผู้ชมหลายๆคนถามว่า เฮ้ยพี่ต้นครับ แล้วเขาฉีดยังไง พลาสติกตัวนี้น่าจะเป็น polypropylene นะครับ ชนิดที่สามารถใส่พวกอาหารได้นะครับ และที่สำคัญเนี่ยมันเป็น polypropylene ที่แบบเป็นทรงแข็งท่านผู้ชมเนี่ย มันเป็น มันเป็นลักษณะแข็งท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเองถ้าในพี่ต้นมองมุมตรงนี้นะ พี่ต้นมีความรู้สึกว่าตัวนี้สวยแล้วก็งานเนี่ยมันค่อนข้างเนียนหน่อย เวลาเขาทำโมนเขาจะทำโมนที่เป็นด้านหน้าก็คือเขาเรียกว่าเอ่อ top mold กับเอ่อเขาเรียก upper mold แล้วกันเนาะ core cavity นะครับ แล้วเขาก็จะมี insert นะครับผม insert ก็คือจะเป็นตัวด้านในที่จะบ่งบอกว่าเฮ้ยตัวเนี้ยจะมีลายอะไร แล้วเขาก็จะ อี ดี เอ็ม wire cut แล้วก็ฉีดในเครื่องของ injection นะครับผม คราวนี้นะครับ ถ้ามาเทียบกับตัวนี้ texture detail ตัวไหนสวยกว่ากัน พี่ต้นว่าเมื่อกี้เนาะสวยกว่า แต่ถ้าเทียบถึงสีเนี่ยพี่ต้นว่าสีตัวนี้เนียนกว่านะครับ นี่คือข้อที่สองนะ สีตัวนี้เนียนกว่า เนียนกว่าเยอะท่านผู้ชมลองดูนี่ ตึนตึนตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อตึงอ่ะสีตัวนี้เนียนกว่าเยอะ ให้ดูสีแดงๆ คือถ้าในมุมพี่ต้นนะ สังเกตจากการลงสีนะ พี่ต้นว่าเขาฉีดด้วยพลาสติกที่เป็น red color นะครับ เป็น polypropylene red color แล้วก็ไปลงเป็นสีเงิน ซึ่งสีเงินพี่ต้นบอกเลยนะ ถ้าเขาลงไม่สวยมันจะกลายเป็นเงินแดงท่านผู้ชมเนี่ยแบบนี้ แต่ตัวนี้มีโอกาสแน่ๆนะ ถ้าสังเกตมีโอกาสแน่ๆสักประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยคือสีแดงเนี่ยมันจะซีด เอ่อแล้วก็สีเงินเนี่ยมันจะกลายเป็นสีแดงในอนาคตท่านผู้ชมนะ อันนี้คือเรื่องของการลงสี ส่วนข้อที่พี่ต้นหายไปคือ articulation by ergonomic engineering เรารู้อยู่แล้วว่างานพวก brush แบบนี้ที่เป็นงานแบบเอ่อ statue เนาะเป็นแบบครึ่งตัวแบบเนี้ยมันยากมากท่านผู้ชม ที่จะแบบว่าเฮ้ยมันจะขยับได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้ามันจะขยับได้เนี่ยมันจะต้องมีความฟินแน่ๆถ้าเป็น statue แบบขยับได้ถูกป่ะอย่างเช่นพวกงานเอ่อ Prime One อย่างนั้นนะขยับได้บางจุดถูกไหมแต่เนี้ยมันเป็นงานตั้งโชว์แบบครึ่งหัว มันยากนะท่านผู้ชมที่จะให้เราขยับถูกไหมครับท่านผู้ชมอย่างเงี้ยนะครับเนาะแต่ตั้งโชว์เนี่ยบอกเลยนะว่าใครเคยรับชมพี่ต้นคลิปรีวิวรวมฮิตป๊อปคอร์นจะเห็นว่าพี่ต้นเนี่ยมีงานที่เป็นแบบนี้เยอะมาก เดี๋ยวพี่ต้นจะแชร์ลิงก์ไว้ให้นะเดี๋ยวจะได้เห็นกันว่าคลิปมันเป็นประมาณไหนนะครับ ถ้าโดยภาพรวมตอนนี้จะหาได้ยังไงก็เซตนี้ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ นะครับ หาใน Shopee Lazada นะครับหรือว่าคนละพิ้วนะครับก็ยังมีขายอยู่ แต่ตัวเนี้ยมันดีดไปถึง เก้าร้อย แล้วนะครับ แล้วก็ล่าสุดที่เจอที่ถูกที่สุดคือ หกร้อยเจ็ดสิบเก้า ก็ใน Shopee Lazada เหมือนกัน แต่ถ้าสาขาไหนนะครับที่มีพี่ต้นมีความรู้สึกอย่างเดียวสาขาที่ค่อนข้างจะมีก็อาจจะเป็นพวกชลบุรีที่มันอยู่ในโลตัสเมเจอร์อะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกเมกะบางนา หรือว่ารัชโยธิน หรือเอสเพอร์นาดเนี่ยมันค่อนข้างจะหมดไปเยอะแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครสนใจก็ลองไปดูได้ใน Shopee กับ Lazada นะครับ หรือจะเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Major Cineplex Popcorn นะครับผม หรือจะเข้าไปใน Major Store หรือจะเข้าไปในแอปพลิเคชันของ ไลน์ เฮ้ย หรือว่า ไลน์ Man Grab ก็จะเข้าไปที่ Major Cineplex Popcorn ก็จะเจอแบบนี้เหมือนกัน ก็ต้องรีบตามหากันนะครับ เพราะว่าหนังเข้าไปแล้วนะท่านผู้ชม ใครที่ชอบคลิปนี้รักคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมติดตามพี่ต้นเสมอนะครับ คลิปนี้พี่ต้นให้ที่ เก้า คะแนนนะครับผมกับความสวยงามและความคุ้มค่าในราคาที่น่าค้นหาตอนแรก ๆ เลย แต่ตอนนี้ใครอยากสะสมก็ต้องเลือกแล้วกันเนาะท่านผู้ปกครองคนใดที่กำลังดูอยู่ และคิดว่าอันนี้น่าจะซื้อไปให้ลูกๆ ใส่ของเล่นได้หรือใส่ขนม แล้วรู้สึกว่าสร้างแบบเขาเรียกว่า inspire หรือแรงบันดาลใจให้ลูกๆได้ทานอาหารอร่อยๆเนี่ยก็ลองดูคลิปของผมแล้วก็ลองไปซื้อกันได้นะท่านผู้ชมนะ เห็นไหมพี่ต้นบอกแล้วว่า พี่ต้นไม่เคยแบบว่าโฆษณาแล้วเอาตังค์พี่ต้นบอกเลย ใครที่อยากจะให้พี่ต้นช่วยสนับสนุนในการแชร์หรือก็ตามแค่นิดเดียวเลยครับลองส่งผลิตภัณฑ์มาพี่ต้นจะช่วยรีวิวให้นะครับ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยาก win-win together เนาะและที่สำคัญเลยอยากให้คุณได้ขายของอย่างมีความสุขนะครับผมพี่ต้นรีวิวให้เมเจอร์บ่อยมากนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ เราคงเห็นกันแล้วว่าในส่วนของแบ็กอดัมกำลังจะมีถังป๊อปคอร์นมา เดี๋ยวลองไปดูรูปท้ายคลิปกันแบ็กอดัมถังป๊อปคอร์นครับ ใครอยากพี่ต้นรีวิวกดมาเลยครับผม รีวิวหน่อยครับ รีวิวหน่อยครับ รีวิวหน่อยครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ คูแมนแมนแมน